วันนี้เราจะมาแต่งตัวให้
บาร์บี้
บาร์บี้กันนะคะทุกคนค่ะ
อันนี้สีม่วง
สีม่วงเหรอ
ชุดสีอะไรดีนะชุดสี
มีรูปอะไรบ้างนะมีครบทุกอย่างเลย
นี่ เอาไว้เปลี่ยนชุด
อืมแล้วจะไปแปะไว้ตรงไหนเนี่ยทีเนี้ย แปะไว้ที่เดิมเลยนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อันไหนใส่อันไหนใส่ชุดแล้วแปะไว้มันจะไม่เปื้อน
มา
เออ นั่นแหละ
แล้วก็ ติดกิฟต์ไว้สวย
ใส่อะไรฮะ ไหน
กิฟต์ นี่ นี่อันนี้มีเครื่องประดับเยอะมาก ติด นี่ติดผม โอ้นี่มันใหญ่อันนี้เล็ก
ทำเป็นไหมเนี่ย
อ่า นี่ นี่ติด ติดตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้
เขามีแต่เนี่ยวางใส่เนี่ย
อุ้ย
แล้วก็เอาชุดมาใส่
เอาชุดไหนนี่นะนี่ชุดนี้เลยสวย
ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
ผู้หญิง ก็ดูดิผู้หญิง
เหรอ
ผู้ชายไม่มีมีแต่ผู้หญิง
เหรอ
ชุดนี้
แปะให้มันตรงน้อยมันเบี้ยวนะ
กระโปรงยาวอ่ะ
โอ้ฉันเรื่องเถียงเนี่ย ที่หนึ่ง เนี่ย ชุดมันเนี่ย
อ่ะ เอามันติดของ นี่ติด แถมน้ำโค้กมาด้วยจ้ะเอา โอ้ ชุดไหนดีอ่ะ
ไม่รู้
ชุดนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา มันต้องชุดนี้
มันต้องมีแผ่นกระดานเปล่าๆมาแปะมันถึงจะทำได้
นี่นี่เด็ดด้วย